หนดชะตาชีวิตใครที่เกิดวันจันทร์ให้สังเกตเลยนะคะคนทั้ง7วันคนวันจันทร์จะเป็นคนมีเสน่ห์มากที่สุดแหมดีใจไหมเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวที่สุดนะคะขี้ใจน้อยนะคิดเล็กคิดน้อยนะคะเพื่อนพูดอะไรนิดหน่อยเอาไปคิดเยอะแยะนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะมีน้ำใจมากจนบางทีกลายเป็นถูกเอารัดเอาเปรียบโดยเรา ไม่รู้ตัวนะคะแล้วคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่สงสารขี้ใจอ่อนนะคะใครมาดราม่าเล่าเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะสามารถทำให้คนวันจันทร์อินได้นะเขาช่วยแบบสุดสุดโต่งอะต้องพูดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะคะใครที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเมื่อเรารู้ว่าลักษณะนิสัยเราเป็นคนขี้สงสารใจอ่อนอะเราต้องพยายามหูหนักๆเนี่ยค่ะต้องหูมาใส่ไว้อย่าหูเบานะคะแล้วก็ต้องจิตใจเข้มแข็งฟังเรื่องราวอะไรอะต้องมีสตินะคะและใช้เหตุผลประกอบเยอะๆเพราะไม่อย่างนั้นน่ะคนวันจันทร์นะคะจะสามารถถูกหลอกลวงได้ง่ายจากเรื่องราวมโนของคนอื่นอันนี้คือข้อเสียนะคะส่วนข้อดีนะคะเนื่องจากเป็นคน มีความมีเสน่ห์น่ารักนะคะเป็นคนชอบฉอเราะพูดคุยเก่งอยู่ที่ไหนนะคะก็จะเป็นดาวดวงเด่นนะคะทำอะไรก็จะเป็นที่เหมือนกับเป็นที่ เป็นศูนย์กลางอะค่ะใครเห็นใครก็รักใครก็ชอบนะคะหน้าตาก็บางคนหน้าตาไม่ได้ดีแต่เป็นคนมีเสน่ห์นะคะดึงดูดเพศตรงข้ามก็เลยทำให้ความรักจะอีลุงตุงนางนะคะความรักของคนวันจันทร์นะคะใครจะมีแฟนเป็นคนวันจันทร์ก็ต้องคิดดีๆหน่อยเพราะว่าเขาจะมีคนรุมล้อมมากมายนะคะมองแล้วเหมือนคนเจ้าชู้มากแต่จริงๆเป็นคนเจ้าชู้เงียบไม่เปิดเผยหรอกนะอันนี้น่ากลัวนะคะเป็นคนที่เนื่องจากได้เจอคนเยอะหลากหลายอย่างที่บอกไงเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดคนมากก็เลยจะมีจิตใจแบบ อย่างว่าแหละขี้ใจอ่อนไงก็เลยเลือกเยอะนะบางครั้งเลยตกไปอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าเราหลายหลายคนไม่ใช่3คนนะจ๊ะหลายหลายคนนะคะดังนั้นใครมีแฟนเป็นคนวันจันทร์ก็ต้องทำใจหน่อยว่าจะต้องเจอเรื่องราวของความเจ้าชู้อะไรแบบเนี้ยให้ปวดใจนะคะแต่คนวันจันทร์อะถ้าลงหลักปักฐานกับใครแล้วนั้นก็จะรักครอบครัวนะคะแล้วก็ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะรับผิดชอบสูงมากจะรักลูกรักครอบครัวนะคะจะไม่ทอดทิ้งนะ